ยิงเข้าใส่ก่อนทันทีด้วยปืนอากาและ RPG ทหารไทยจึงต้องเปิดฉากยิงตอบโต้จนเกิดการปะทะกันนานกว่า 30 นาที หลังเสียงปืนสงบ ปรากฏว่าสิบเอกวุชรินทร์ชาติคำดี สังกัดกรมทหารราบที่ 6 กองพันทหารราบที่ 2 จังหวัดยโสธร ถูกสะเก็ดระเบิดที่ศีรษะเสียชีวิต พลธวัชชัยศรีวิเศษ ถูกสะเก็ดระเบิดที่เข่าขวาบาดเจ็บสาหัส อาสาสมัครทหารพรานสงครามธุรชัย ถูกสะเก็ดระเบิดที่หน้าอก บาดเจ็บสาหัส พลอุดรศรีวรม และสิบเอกเอกรินทร์อินทไสยถูกสะเก็ดระเบิดตามลำตัว เพื่อนทหารรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกันทรลักษณ์ก่อนจะส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์สำหรับบรรยากาศที่บ้านภูมิสรอนในวันนี้นั้น ปรากฏว่ากลายเป็นหมู่บ้านร้างหลังจากที่ถูกกระสุนปืนใหญ่ของกัมพูชาระดมเข้าใส่ บริเวณสามแยกภูมิสรอนซึ่งปกตินั้นจะเต็มไปด้วยร้านค้าร้านอาหาร มีปั๊มน้ำมันมีร้านซ่อมรถต่างพากันปิดร้านทั้งหมด ภายในหมู่บ้านเหลือเพียงหมูหมา